เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
นู่นไง ให้เพื่อนกิน เฮีย โคตรเฮียเลย
โอ้น้ำตาไหลไอ้สัตว์
โคตรเฮียเลย
โอ้โห น้ำตาไหลเหี้ย เฮ้ยมีสะเก็ดว่ะ
โอ้ย โอ้ยเฮียร้องไห้แล้วเนี่ย โคตรโวยใครแดกอะ ไม่ได้อะ
โดนกูเลียอีก
แล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้โคตรแรงกูบอกเลย
มีอะไร
ไอ้เหี้ยไม่ได้เดี๋ยวกูเฉลย
กินได้ปะเนี่ย
ได้ดิ
มาวะ
อร่อย
อะไรอะ
ใส่อะไรเข้าไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยลองแดก
กูแดกไปแล้ว
กินมา
ไงวะ
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงรอดูเฉลย กูบอกเลยว่า
ยังไม่เกิน
โคตรอ้วก
มันจะลงใน Jocky วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ลองดิ
โก้ เรากินเน้นๆตักเอา กูจะหลอกทำไมเนี่ยเราเรื่องมาขนาดนี้นะ เนี่ยลากอ่อยแค่น้ำโกโก้